แมลงหวี่ขาวเป็นแมลงประเภทปากดูดขนาดเล็กนะคะ มักที่จะอยู่รวมตัวกันเป็นกลุ่มใต้ใบพืช ตัวอ่อนจะมีลักษณะรูปวงรี สีเหลืองปนเขียว แบนราบติดไปกับผิวใบ มีอายุได้ประมาณ 10-24 วันค่ะ และสามารถที่จะวางไข่ได้ 66 ฟองถึง 300 ฟองต่อตัวนะคะ สามารถที่จะเข้าทำลายได้ทุกระยะการเจริญเติบโตของพืชได้เลยนะคะ พืชที่ถูกทำลายได้แก่พืชผักต่างๆ ผลไม้ และไม้ดอก เช่น พริก มะเขือ กระเจี๊ยบเขียว มันเทศ พืชตระกูลกะหล่ำ พืชตระกูลถั่ว ยาสูบ มันฝรั่ง แล้วก็มันสำปะหลังและฝ้ายค่ะ โรคที่เกิดกับแมลงหวี่ขาวนะ โรคที่ 1 ค่ะ โรคม้วนหงิก เกิดจากแมลงหวี่ขาวดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณใบ และยอดอ่อนของพืช ทำให้ใบพืชเหี่ยว ม้วนหงิก และส่งผลให้ต้นพืชแคระแกร็นในที่สุดค่ะ 2 โรคไวรัสหรือว่าใบด่าง เกิดจากแมลงหวี่ขาวดูดกินน้ำเลี้ยง และนำพาไวรัสมาสู่พืช ที่เข้าทำลายพืช ส่งผลให้ใบด่างและเหลืองแข็งกระด้างค่ะ การใช้สารเคมีป้องกันกำจัดแมลงหวี่ขาว ถ้าหากพบเป็นจำนวนมากหรือว่าเกิดการระบาดอย่างรุนแรง ควรที่จะพ่นสารในกลุ่มออกฤทธิ์ที่แนะนำให้ใช้สำหรับการป้องกันกำจัดแมลงหวี่ขาวโดยเฉพาะนะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดมีปัญหาอื่นใดในการป้องกันกำจัดแมลงหวี่ขาว ก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าทักเข้ามาได้ที่คลินิกพืชคูลเกษตรได้นะคะ